สวัสดีครับทุกคนครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับขอพูดหน่อย ช่วงนี้นะครับ2วันมานี้นะครับ ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับคุณครูนภาพรเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงตอนเป็นเด็กๆ ตอนอยู่ชั้นมัธยมตอนอยู่ชั้นประถมศึกษา นะครับ แล้วก็ได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตพูดในฐานะ ยังไงดี เคยเป็นครูมาก่อน นะครับ แต่ตอนนี้ได้ออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง ผมได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับครูนภาพรนะครับ ที่ได้ดูแลสั่งสอนน้องอุ๋งอิ๋ง และ ได้ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งได้รู้จักการร้องเพลง การประกวดร้องเพลง เป็นการเริ่มต้นเส้นทางของการเป็นนักร้อง มีคำพูดมากมายนะครับของคุณครูนะครับ ที่ทำให้เกิดนึกคิด หลายๆอย่าง นะครับ ว่าคุณครูนภาพรครูคนนี้คือครู แม่พิมพ์ ของชาติ เป็นแม่พิมพ์ตัวอย่างที่ดีสำหรับครูในรุ่นใหม่ๆ ผมเชื่อนะครับว่า โรงเรียนที่คุณครูเคยอยู่นะครับ เป็นโรงเรียนประถม นะครับ ซึ่งมีเด็กนักเรียนเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ ก็มาอยู่กับคุณครูตอนป.2 นะครับ แล้วก็คุณครูได้เห็นแววน้องนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนชอบร้องเพลง ก็เลยมาฝึกให้น้องร้องเล่นเต้นรำ นะครับ ตามประสาเด็กๆนะครับ และก็ได้ฉายแววเป็นตัวแทนของนักเรียนนะครับ ไปประกวดแข่งขันตั้งแต่ป.2 เลยนะครับ คุณครูนะครับ มีคำพูดหลายๆคำ ที่ทำให้ผมนึกคิด ว่าคุณครูคนนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับคนเป็นครูนะ ครูจะพูดเสมอว่าคุณครูไม่ต้องการอะไรเลยจากลูกศิษย์ ถามว่าอยากให้อุ๋งอิ๋งมาหาไหม คุณครูตอบไปอย่างชัดเจนเลยครับว่า ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง แต่เชื่อว่าอุ๋งอิ๋ง ไม่ลืมครู อยากให้อุ๋งอิ๋งทำงาน ไม่อยากให้เสียเวลามาหาคุณครู เพราะทุกคนต้องมีหน้าที่ ต้องมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไป แค่แสดงความคิดถึง โทรมาหา พูดคุยทางโทรศัพท์ แค่นี้คุณครูก็ดีใจ แต่ FC ทุกคนนะครับ อยากจะเห็นภาพภาพหนึ่ง ที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปกราบคุณครูนภาพร วันนั้นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะถึงเร็วๆนี้แหละนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้นะครับผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างได้ยินอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณครูนภาพร ที่ ลูกของคุณครูได้ไลฟ์สดพูด นะครับในช่อง TikTok นะครับ คือตอนนี้คุณครูมีกำลังใจที่ดีมากๆทุกๆครั้ง ที่ เห็นอุ๋งอิ๋งได้ดูคลิปอุ๋งอิ๋ง มันเกิดกำลังใจที่ดีหลายๆอย่าง ตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญของคุณครูคือกำลังใจ ทุกกำลังใจ ผมไม่สามารถพูดออกมาได้นะครับว่าตอนนี้คุณครูเป็นอะไรนะครับแต่เมื่อวานนี้ได้ฟังได้ยิน ในการไลฟ์สด ของลูกของคุณครูนะครับได้พูดว่า แต่ก่อนนะครับคุณแม่ ในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยได้พูดคุยได้อะไรกัน นะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ มีคลิป ที่น้องอุ๋งอิ๋งไปออกรายการ ทางช่อง NBT นะครับ แล้วทำให้ปรากฏการณ์ตรงนั้น ให้คนได้รู้จักคุณครูเยอะแยะมากมายมีการคอมเมนต์ ว่าอยากจะรู้จัก คุณครู ซึ่งครอบครัวนะครับได้เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นก็ได้รู้สึกว่า ครอบครัวได้พูดคุย ได้ทำอะไรกันมากขึ้นเพราะอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าอยู่บ้านนี้ไม่ได้มีเวลาคุยกันต่างคนต่างทำหน้าที่ แต่พอเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเข้ามาในชีวิตทุกคนในครอบครัวได้พูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมฟังจากปาก ลูกของคุณครูนะครับที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ไม่ใช่มโนคิดมาเอง นะครับแต่ถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คือหลังจากที่ครอบครัวได้พูดคุยมามากมายลูกของครูก็ยังบอกว่า คุณครูมีกำลังใจหลายๆอย่างในการดำเนินชีวิตข้างหน้าเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตจะเกิดขึ้นอะไร เราไม่รู้แต่ตอนนี้คุณครู มีความสุข ได้ดูคลิปได้พูดคุยได้อ่านคอมเมนต์ที่ FC ส่งกำลังใจให้กับคุณครูทุกๆคนเลย นะครับเรา FC ทุกคนนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับคุณครูนะครับให้คุณครูมีกำลังใจ ที่ดีต่อไปนะครับผมเชื่อว่ากำลังใจที่สำคัญของคุณครูก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ คุณครูจะพูดเสมอว่า แค่ได้เห็นลูกศิษย์ ได้ดีครูก็ภูมิใจมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น ความประสบผลสำเร็จของลูกศิษย์ ไม่ใช่มีแค่อุ๋งอิ๋งคนเดียว ซึ่งคุณครูก็พูดว่า แต่ละคนก็ประสบความสำเร็จ ที่แตกต่างกันไป ต่างคนต่างมีอาชีพที่แตกต่าง สิ่งเหล่านี้นะครับ คุณครูมองดูตลอดว่าอุ๋งอิ๋งทำอะไร ตอนนี้ไปไหน เมื่อเช้านี้ผมก็เห็นคลิปใน TikTok นะครับ คุณครูกำลังดูคลิปรายการ Super 10 นะครับ ได้เกิดเหตุการณ์ น้ำตาร่วงระหว่างที่ดู ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนที่ดู ในรายการ Super 10 นะครับ น้ำตามันไหลออกมาโดยอัตโนมัติมันเกิดอะไรไม่รู้นะครับ
ให้แล้วพี่น้อง
ทุกๆเช้าคุณครูก็จะดูคลิปดูอะไรนะครับตามประสาคนอายุเยอะแล้ว
มันจนหอมหมดอะ
แล้วมีเวลาว่างนะครับ ผม นะครับได้ยินที่ผมลงคลิปไปนะครับจริงๆแล้วคุณครูนภาพรนะครับไม่ใช่คุณครูสอนดนตรี
ก็หายนำแล้วมันเกิด
แต่คุณครู
<laughs> สิออกก็หาย
มีความตั้งใจ เพราะเห็นแววลูกศิษย์ คนคนหนึ่งชอบร้องเพลง เลยเอาน้องอุ๋งอิ๋งมาฝึกร้องฝึกร้องยังไงล่ะครับฝึกร้องในห้องประชุม นะครับที่รีสอร์ท ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านของคุณครูเปล่าให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องในห้องประชุม แล้วคุณครูก็จะบอกว่าเอื้อนแบบไหนอะไรแบบไหนแล้วเลือกเพลงที่เหมาะกับน้องมาให้น้องได้ร้อง การไปประกวดทุกครั้งคุณครูเคยเล่าให้ฟังว่าเคยพาไปที่ราชภัฏอุบลราชธานีพาไปหาคุณครูที่มีความสามารถด้านการร้องพาไปเข้าห้องอัดเพื่อที่จะให้น้องได้รับโอกาสพาไปรู้จักคุณครูเพื่อให้คุณครูที่สอนร้องเพลงได้สอนน้องว่าการร้องเพลงแบบถูกวิธีการเก็บเสียงเปล่งเสียงทำอย่างไรนี่คือหัวใจของคนเป็นครูครับ พยายามหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาให้ลูกศิษย์ ผมเองนะครับ จบบริหารธุรกิจ แต่ตอนเป็นครูนะครับ สอนเด็กนักเรียนทำงานกราฟิกตัดต่อเป็นพิธีกรถ่ายภาพยนตร์เป็นนักแสดงเกี่ยวกับงานบันเทิงออกแบบตัดต่ออะไรสอนหมดทุกอย่าง ถามว่าตัวผมเรียนมาไหมไม่ได้เรียนเลยครับ ความรู้เอามาจากไหน นี่ครับ เอามาจากอากาศ และคนรู้จักมาสอนมาบอก แล้วนำประสบการณ์ในการทำในการที่เคยลองปฏิบัติมาสอนนักเรียน ลองผิดลองถูกตลอดทุกๆครั้ง จะบอกเด็กนักเรียนเสมอว่าครูไม่ได้จบมา แต่ครูสามารถทำได้ ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอมเมนต์บอกว่า ผมตัดต่อเล่าเรื่องได้ออกมาดีมาก สามารถทำเรื่องให้เป็นน่าสนใจ เพราะว่าผมชอบในสิ่งตรงนี้นะครับ เลยทำงานออกมาและมีความตั้งใจในการทำที่จะถ่ายทอดทุกๆคน มาพูดถึงคุณครูนภาพรต่อนะครับ คุณครูก็พาน้องอุ๋งอิ๋งไปรู้จักหลายๆคนพาไปเดินประกวดในเวทีต่างๆนะครับ จนน้องมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในการประกวดรายการศิลปะหัตถกรรมแต่ละครั้ง มันใช้งบประมาณเยอะมากๆ บางครั้งงบประมาณจากโรงเรียนไม่เพียงพอนะครับ ไม่สามารถเบิกในงบของราชการได้ ถามว่าใครเป็นคนจ่ายครับ คุณครู ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะมีเงินสำรองเอาไว้ ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก็จะต้องแบ่งปันเงินของคุณครูในการดูแลที่จะเดินทางไปประกวดในรายการต่างๆ ตอนที่น้องประกวดในระดับประเทศนะครับ น้องจะต้องเดินทางไปประกวดอีกจังหวัด พอประกวดเป็นตัวแทนระดับภาค แล้วจึงมาประกวดที่กรุงเทพ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นี่แหละครับหัวใจของความเป็นครู ผมเห็นในรูปนะครับ ผมเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่กับคุณครูใกล้ชิดตลอดมากๆ คุณครูพูดมาคำคำหนึ่งว่าคุณครูจะสอนน้องร้องเพลง ก็คือเอาน้องมาร้องที่ห้องประชุมที่รีสอร์ท ผมไม่แน่ใจว่าที่รีสอร์ทนี้เป็นของคุณครูหรือเปล่านะ เอามาฝึกร้องที่บ้าน เวลาเรียน <coughs> ก็เรียนปกติ และน้องเป็นคนที่เรียนเก่งมีความรับผิดชอบได้เกรด 4.00 ได้เกรด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
4 ไม่ 4.00 นะครับ ได้เกรด 4 เกือบทุกวิชาหรือว่าทุกวิชา
นายจำเริญ โพธภาดา ผู้ว่าราชการจังหวัด
นะครับมีความรับผิดชอบ อุ๋งอิ๋งตอนนี้เป็นแบบไหน
นครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีอัญเชิญดอกไม้จันทน์
คุณครูเห็น ตอนเด็กๆก็เป็นแบบนั้น
ตัวแทนของจังหวัดและอำเภอ จุดธูปเทียนเครื่องดอกไม้
คำพูดคุณครูบอกว่าอุ๋งอิ๋ง
ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
เป็นคนเจียมตัว ทุกคนฟังคำนี้รู้สึกไง เจียมตัว
มหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นเด็กเงียบจิตใจดี
เพื่อทรงมอบดอกไม้จันทน์จำนวน
เป็นเด็กกตัญญูวางเป้าหมาย
1,500,400 ดอก ให้กระทรวงมหาดไทย
การใช้ชีวิตและอนาคตได้อย่างชัดเจน
แล้วรวบรวมมอบให้กรุงเทพมหานคร เพื่อเชิญไปถวายที่หอเครื่องพระเมรุมาศ
ผมเชื่อทุกครั้งนะครับ การที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มา
ในวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่เก้า
อยู่จุดถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะการสั่งสอนของใคร 1 ครอบครัว 2 ครูบาอาจารย์ 3 มีเพื่อนที่ดี 4 อยู่ที่ตัวตนตัวเอง ว่าจะเลือกปฏิบัติอย่างไร คำพูด ของคุณครูนภาพรนะครับ มีคำกินใจหลายๆอย่าง ครูไม่ต้องการอะไรเลย ขอให้ศิษย์ได้ดีครูก็ภูมิใจแล้ว ไม่อยากต้องการอะไร ไม่อยากให้ลูกศิษย์มาหา ถามว่าอยากให้มาหาไหมในใจลึกๆอยากให้มา แต่ด้วยภาระหน้าที่การงานทุกคนจะต้องดำเนินชีวิตทุกๆวันยิ่งน้องมีงานทุกๆวัน นะครับ สิ่งตรงนี้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าหัวใจของความเป็นครู ครูคือเรือจ้างที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูนภาพรนะครับ ขอให้คุณครูมีกำลังใจเยอะๆนะครับ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาและได้รับข่าวดีหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ลูกศิษย์คนหนึ่งของคุณครูนะครับ เศษเสี้ยวในลูกศิษย์ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งที่พวกเราเห็นกัน ขอแสดงความยินดีกับคุณครูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณครู มีกำลังใจทุกๆวัน มีรอยยิ้มทุกๆวันนะครับ วันไหนเหงา หรือว่า เหนื่อยนะครับ ก็ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งได้เลยนะครับ คุณครูครับ เป็นกำลังใจให้นะครับคุณครู <laughs> ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรี นะครับ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาด พูดผิดพลาดนะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ